แกรนด์ พรรณวรทนะฮะและกั้งหมายเลขสามกับเพลงท้าพิสูจน์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีแกรน
สวัสดีค่ะพี่เอกกี้
เธอ สุดฤทธิ์เลยนะ
อืม
ยังไง
ป้ามาเยือนทั้งที
อ่ะอ่ะเป็นรุ่นพี่
ค่ะรุ่นพี่รุ่นพี่
เรายังไม่ถึงขนาดรุ่นนั้น
อ่า
นะฮะอ่ะแกรนยังไงพูดถึงน้องกั้งหน่อย
ต้องบอกว่ากั้งเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็คือตั้งตั้ง อะไรจ๊ะ คือมีความตั้งใจสูงมากแล้วก็คือเห็นกั้งเนี่ยเราจะนึกถึงตัวเองเวลาที่
อืม อืม
ชอบซ้อมเต้นบ่อย
แสดงว่าซ้อมกันบ่อยใช่ไหม
เฮ้ยทำไมต้องไปโกรธเขาล่ะ
ๆซ้อมเต้นค่ะ
ฮะ อ๋อ
เออ
เห็นมีเห็นมีเลื้อยมีกอดกันซ้อมบ่อยมากเลยใช่ไหม
ซ้อมเต้นค่ะพี่เอกกี้ค่ะ ซ้อมเต้นค่ะ
อ๋อโอเค
มันเป็นการแสดงค่ะพี่เอกอืมค่ะ
การแสดงนะอืม โอเคผลงานของเราอัปเดตซิ
ผลงานก็มีคุ้มนางครวนทางช่องห้าที่เพิ่งจบไปค่ะ
ครับเพิ่งจบไปเล่นร้ายเลยเนาะเรื่องนี้
ใช่ เป็นร้ายแต่เป็นร้ายแบบตลกโกะกัง
เออ
โลโก้กัง
โกะกังคือใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปใช่ค่ะ
ชอบสับครับ อ่ะ แล้วมีเรื่องต่อไปยังไง
เดี๋ยวก็จะมีเรื่องต่อไปแต่ว่าเราพลิกมาเป็นนางเอกแล้ว
ครับอ่า
โอ้ ย
กลับมารับ
ยังไงฝากติดตามด้วยละกันค่ะเพราะว่า
ติดตาม
เปิดกล้องประมาณปลายพฤษภาคมนี้
ครับผมนะฮะได้ชมเมื่อไหร่ก็ยังไงแจ้งแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ่ะต้องขอบคุณนะฮะศิลปศิลปินรับเชิญรุ่นพี่ด้วยแกรนด์ พรวรสคร
ขอบคุณมากค่ะขอบัคุณค่ะ
บ โอ้โห ร้อนแรงมากนะฮะสำหรับโชว์นี้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับพี่ม้าครับ
ทำให้เราเชื่ออีกแล้ว อืม มันจะเป็นคู่ดูโอที่แบบว่ากลมกล่อมมากๆเลยทีเดียว ดูแล้วมันแบบไปด้วยกันได้ดีดีเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็เพราะว่าซ้อมกันเยอะ การที่เรา <laughs> ถูกไหมการที่เราซ้อมกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดี มันก็จะทำให้กั้งเนี่ยไม่เคอะเขินเมื่อเวลาแสดง ซึ่งมันดีมากมันดีมากมันทำให้เราเชื่อเลยนะว่าต้องเลื้อยกันไปก็ต้องแบบแม่ ลมหายใจนี่แทบปะทะกันเลยนะทีเดียวเชียวนะเนี่ยดูดีหาดีมากๆเลยเอ่อต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งปวงที่คุณทำเนี่ยมันได้อารมณ์มันได้อารมณ์คนดูเนี่ยที่นั่งดูอยู่อย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าเออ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 มันใช่เลย แล้วก็ทุกอย่างมันแบบคมชัดมากๆเลยทีเดียว เป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคุณนะ ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเชิญพี่เพชรครับ
กระอึง K A N G กระอึง
ครับครับพี่พี่ก็หาวิธีสะกดได้ไปเรื่อยนะฮะ
กั้ง เมื่อมีคนชม และมีความสุขก็ต้องรับข้อติบ้างนะครับ คือประเด็นสำคัญเนี่ยนะถ้าสมมุติว่าตัวพี่เองเป็นเป็นหมอนะฮะวินิจฉัยโรคว่า กั้งเป็นอะไรเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับจะแนะนำว่ากั้งนะครับสิ่งมีอยู่สองอย่างที่ต้องขยันมันนะครับคือเรื่องคือเรื่องการฝึกสเกลและอันที่สองคือต้องออกกำลังเยอะๆนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเอฟเฟกเห็นว่าเวลาเราเต้นแรงๆนะครับแล้วขึ้นช่วงโน้ตสูงเนี่ยจะคุมโน้ตได้ไม่ค่อยดีเลย นะอันนี้เป็นการเอ่อเขาเรียกติเพื่อก่อนะครับแล้วก็ที่พูดไปเนี่ยเพราะอยากให้ให้ทุกๆคนแหละมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ถามว่าโชว์วันนี้สนุกแล้วก็กลมกล่อม นะครับก็แล้วก็ดูอย่างที่พี่มาพูดอะดูแล้วก็โอเคเชื่อว่าว่าสองคนนี้เหมือนเหมือนกับเป็น ดูโอ จริงๆนะครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
พี่โจครับ
ก็ต้องบอกกับกั้งตรงๆว่าดีใจที่เลือกกั้งมาจริงๆนะครับเพราะว่าการผิดหวังในตัวกั้งเนี่ยมันน้อยมากๆและต้องพูดจริงๆว่าสำหรับเพลงนี้พี่เข้าใจว่าสเกลที่พี่มาพี่เพชรเนี่ยพูดหมายความว่าไงเพราะว่าการที่ร้องเพลงผู้หญิงและผู้ชายในคีย์เดียวกันเนี่ยมันต้องปรับคีย์ค่อนข้างยากและคุณก็อยู่ในคีย์นั้นได้ดีสำหรับพี่เพราะว่าพี่เป็นครูสอนเต้นซึ่งคนไม่ค่อยรู้จัก นะครับคิดว่าเป็นบ้าบออะไรก็ไม่รู้นะเขาก็เวลาคอมเมนต์เรื่องเต้นโดนด่าตลอดนะครับก็ต้องบอกว่าเออขอแนะนำตัวเองหน่อยพี่ก็สอนเต้นเหมือนกันนะครับเออจะต้องบอกว่าเออจะนะครับเออก็ตอนนี้เออก็ก็ขอคุยนิดนึงนะครับเดี๋ยวคนจะบอกว่าไอ้นี่มีสิทธิ์อะไรจะมาคอมเมนต์เรื่องเต้นรู้เรื่องอะไรมากมายหัวงอกอย่างนี้เอออ่ะเราจะพูดต่อถ้าเต้นนะครับ
เมื่อกี้เห็นละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ไหมเป็นคนคิดท่านะเนี่ยเออ ครับผม
synchronize และ combination การ movement isolation perfect ถือว่าถือว่าชั้นเลิศเลยนะครับการเลื้อยระหว่างกันซึ่งกันและกันดูไม่อุจจาดแต่ดูเป็น art มากๆนะครับ ถ้าถ้าให้เปรียบท่าเต้นนี้เหมือนงูสองตัวเลื้อยมาเจอกัน แล้วก็บิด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 ปั่นแล้วก็แล้วก็เกิดความสุขเป็นงานศิลปะที่ดีที่กั้งทำในวันนี้ครับพี่ขอชื่นชมจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับมาถึงเซเลบของเรานะฮะ
ขอเชิญคุณปนัดดา เรืองวุฒิครับผมเป็นยังไงบ้างน้องกั้ง
ก็ก่อนอื่นคงจะต้องชมก่อน เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่จะต้องมาร้องเพลงกับศิลปินรุ่นพี่ แล้วก็โด่งดังมาแล้วด้วย ความตื่นเต้นมันต้องมีแน่นอน แต่ว่าน้องกั้งทำได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือน่าจะวอร์มกล้ามเนื้อมาดี เพราะว่าโอ้นะคะชะทุอันนี้ดีกว่าไหมคะอันนี้
อันนี้เชี่ยวชาญนะฮะ
ค่ะอันนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็เอ่อดูบนเวทีเนี่ยเราไม่ไม่ได้ดูเหมือนกับแบบว่าแค่เป็นการร้องเพลงด้วยกัน แต่มันเหมือนกับเป็นการ entertain เป็นการเอ่อแสดงให้เห็น แต่ถ้าเกิดว่าแหมถ้าเปรียบเทียบเป็นแบบเรทติดบวก สิบเก้า สิบเก้า บวกขึ้นไปนิดนึงก็จะแบบว่าน้องกั้งคงจะยังหนุ่มอยู่แรงยังเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบว่าบางที <laughs> น้องน้องน้องแกรนเขาอาจจะแบบว่าเลื้อย soft ๆเลื้อยนิ่มๆน้องกั้งอาจจะแบบ
ตึมตั้มตึมตั้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
อาจจะ แรง ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็แต่ว่าอย่างก็ก็เข้าใจว่าเวลาที่อยู่บนเวทีเราจะต้องเอาพลังทั้งหมดออกมาเพื่อที่จะให้ถึงคนดูที่นี่แล้วก็ถึงคนดูที่บ้านด้วยเก่งมากค่ะกั้ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมนั่นคือความเห็นจากเซเลบของเราครับผมถ้าคุณอยากให้กั้งได้ไปต่อเป็นสามคนสุดท้ายในวันพรุ่งนี้แล้วก็ส่งคะแนนของคุณมาครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขสามแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจันสี่เก้าสามศูนย์ตามด้วยหมายเลขสามหลังจากนั้นกดโทรออกและช่องทางล่าสุดกับการโหวตอย่างรวดเร็วผ่านแอปพลิเคชัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวกั้งหมายเลขสามขอบคุณกั้งมากคร
ขอบคุณครับ
ับ